พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 47 ลำดับที่ 20 โดยหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2554 มีชื่อเรื่องว่า ทำให้ดีที่สุดในฐานะตน
วันนี้นับว่าเป็นวันมงคลมหามงคลท่านผอ.เขต 4ได้พาคณะครูบาอาจารย์ในท้องถิ่นเข้ามาสู่วัดหลวงพ่อวันนี้มาตักบาตรทำบุญ แล้วก็เมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมา 29 พฤศจิกา ทั้งท่านพิพากษาหัวหน้าศาลของจังหวัดอุดรทั้ง 4 ศาล ท่านได้รวมกัน บวชพระเพื่อเป็นถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครองราชย์ พระชนมายุพระองค์ 84 พระพรรษา 7 รอบ ถือว่าเป็นปีนี้ถือว่าเป็นปีมงคลมหามงคล ของประสบนิกรชาวไทยของพวกเรา ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ปกครองประเทศชาติเป็นพระมหากษัตริย์ที่อายุ ยืนยาวองค์หนึ่ง แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้ดูประวัติศาสตร์ว่า ใน ประวัติศาสตร์ของชาติไทยเราเนี่ยองค์ไหนที่ยืนยาวที่สุดแต่ว่าองค์ของปัจจุบันเนี่ยคงจะไม่แพ้องค์อื่นเหมือนกันนะอายุ 84 พระพรรษา แล้วก็ทำคุณูปการให้แก่ประเทศชาติชาติไทยของเรา นานับประการ ถ้าพวกเรา ได้ดู การกระทำงานหรือว่าการทำงานของพระองค์ผลงานของพระองค์ มากมายมหาศาล ที่ โครงการพระราชดำริ กี่โครงการ ทั้งพระบรมราชินีด้วยทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ก็ถือว่า ชาติไทยของเราประเทศชาติของเรานับว่าเป็นประเทศชาติที่โชคดี ส่วนหนึ่งที่ได้พระมหากษัตริย์ เป็นผู้นำและก็พัฒนาประเทศชาติ ไม่ให้พวกเราทั้งหลาย ฟุ้งเฟ้อ เว่อจนเกินไป พระองค์อยู่แบบ พอเพียง คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์คำนี้ จะใช้ได้ นานเท่านานทีเดียว ถ้าประเทศไหนก็ตามที่ใช้แบบฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือย ลืมตัว ประเทศนั้นโดยมากจะ หัวขมำตกเหวตกบ่อ แต่ถ้าว่าผู้ใดก็ตามชาติใดก็ตาม ครอบครัวใดก็ตามบุคคลใดก็ตามถ้ารู้จักเศรษฐกิจพอเพียง ให้รู้จักหาให้รู้จักเก็บให้รู้จักใช้ นั่นนะครอบครัวนั้นบุคคลคนนั้น จะอยู่ด้วยความผาสุก หาก็ให้รู้จักหา ไม่งอมืองอเท้า เมื่อหาโดยทางสุจริตได้มาโดยสุจริตแล้ว ก็ให้รู้จักเก็บ ควรจะแบ่งใช้อย่างไร เพราะการได้มาไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของเรา เราเนี่ยรู้กว่าใครทั้งหมดเพราะเราเป็นผู้หา ในเมื่อเราหามาได้ขนาดไหนเราจะใช้จ่ายยังไง แบ่งใช้จ่ายยังไงถ้าเราใช้เกินตัว เราก็แปลว่าไม่เศรษฐกิจ ไม่พอเพียง เพราะเราใช้เกินตัวแต่ถ้าเราใช้ รู้จักประมาณในการใช้ รู้จักเก็บอีกต่างหากไม่ใช่ว่าใช้ทั้งหมด ควรจะแบ่งเก็บเท่าไหร่เก็บไว้เพื่ออะไร อันนี้เราก็ต้องถามตนเองว่าเราเก็บไว้เพื่ออะไรเก็บไว้เพื่ออนาคต อนาคตเรามองไม่เห็นว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ เราเก็บไว้เผื่อเอาไว้ ถ้าว่าพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยตัวของเรา ป่วยไข้หรือว่าทำการทำงานไม่ได้ แต่ เราทำอะไรไม่ได้ เราก็จะได้ใช้เงินส่วนนั้นส่วนหนึ่ง ถึงจะเป็นเงินส่วนราชการที่เบิกได้ในเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะให้ทั้งหมด เราต้องมีเผื่อเอาไว้เหมือนกันสำหรับเรา เก็บไว้เพื่ออนาคต เมื่อหามาแล้วก็รู้จักเก็บด้วยรู้จักใช้ด้วย ใช้ก็ใช้ให้เป็น ไม่ใช่ว่าได้มามือขวาแล้วก็ทะลุมือซ้ายได้มือจับมือซ้ายแล้วก็เบี่ยงไปมือขวา แปลว่าหมด แล้วแต่พวกเราจะ เศรษฐกิจจะพอเพียงได้อย่างไรอันนี้ก็คือในหลวงที่ท่าน แนะนำประสบนิกรของพระองค์ท่าน ถือว่าวันที่5ที่จะถึงวันนี้เป็นวันที่1วันที่5ที่จะถึงถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคล อย่างยิ่งของชาติไทยเป็นวันพ่อแห่งชาติ คำว่าเพียงแต่ว่าพ่อคำเดียวเท่านั้นก็ยังเป็นเครื่องคุ้มครองอบอุ่น ต่อพวกลูกๆทั้งหลาย ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในประเทศชาติในช่วงใด คณะใด ท่านก็ออกมาห้ามปราม พวกเราก็อยู่ในด้วยความสงบร่มเย็นผาสุข แต่มีคราวนี้นะ มีคราวนี้น้ำท่วม กรุงเทพหลายจังหวัดพระองค์ท่านก็อายุมากท่าน อายุมากที่จะมาบอกกล่าวให้ผู้ที่ ฟังนี่ก็คงจะ ดื้อรั้นดื้อ ด้านพอสมควร พระองค์ท่านก็ไม่รู้จะบอกยังไง พออายุมากแล้วเหมือนกับพ่อแม่ของเราอายุ70-80อย่างนั้นนะจะมาสั่งสอนลูกกำลัง มีกำลังวังชากำลังหัวรุนแรงเนี่ยมันก็ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเหมือนกัน แต่ตามไม่จริง ถ้าหากว่าฟังทีมงานของพระองค์ท่าน เอามาปรึกษาปรารภ แล้วก็ฟัง แล้วก็นำมาศึกษา หลวงพ่อว่าคงจะไม่เกิดรุนแรงถึงขนาดนี้ เพราะพระองค์ท่านเกิดมา ในพื้นแผ่นดินไทยมานมนาน รู้จักทางหนีทีไร่ น้ำเป็นยังไงดินฟ้าอากาศเป็นอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสู้กับน้ำมา ไม่รู้ว่ากี่ภาคต่อกี่ภาคจากวิธีการแก้ไขอย่างไร อันนี้พวก เราท่านทั้งหลายเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วก็เนี่ย จะทำยังไง ได้ เสียหายก็เสียหายไปแล้วล่ะจบไป แต่ตำหนิกันก็ไม่รู้จะทำยังไงอีกเหมือนกัน แต่ว่าผิดพลาดไหมหลวงพ่ออยู่ในป่าดงพงไพ่หลวงพ่อว่ามองดูแล้วผิดพลาด ทำไม เอาคนอยู่บก ไม่เคยอยู่กับน้ำเลยเอาไปบริหารเรื่องบริหารน้ำ ไอ้ผู้บริหารน้ำก็ไม่ได้ออกมาช่วยๆกันแต่ตามไม่จริง ผู้ที่รู้เรื่องน้ำก็ต้องเอามาพูดเรื่องน้ำผู้รู้เรื่องของทางบกทางอากาศทางทะเล ก็คือหน้าที่ของใครของเราอย่างพวกเราท่านทั้งหลายอย่างนี้นะ หลวงพ่อถึงจะไม่ได้ เรียนไม่ได้ศึกษาสูงส่งปริญญาเอกเหมือนกับพวกท่านทั้งหลาย แต่หลวงพ่อเนี่ยบวชมาตั้งแต่เป็นสมณเณร อายุ 11-12 ปีเป็นสมณเณร ศึกษาเรื่องธรรมะ เรื่องหลักธรรมวินัย เรื่องภาคปฏิบัติศีลทำยังไงสมาธิเป็นยังไงปัญญาเป็นยังไงสมถะเป็นยังไงปัญญาวิปัสสนาเป็นยังไง หลวงพ่อศึกษามาทางนี้โดยตรง หลวงพ่อเขามั่นใจว่าคิดว่าหลวงพ่อเนี่ยรู้กว่าพวกท่านทั้งหลาย เพราะพวกท่านทั้งหลายมีแต่รู้ทางโลก วิชาทางโลก เป็นครูบาอาจารย์ที่แนะนำสั่งสอนอย่างไร ในคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษ หรือวิชาต่างๆที่พวกเราจะ สอน นักเรียนหรือสอนครูบาอาจารย์ ก็เป็นอีกแขนงหนึ่ง แต่หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อก็มั่นใจว่า ทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เรื่องศีลและวินัยของพระ หรือว่าศีลและวินัยของ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ท่านสอนอย่างไรสอนฆราวาสอย่างไรสอนพระสงฆ์อย่างไร และผู้ปฏิบัติอยู่ในป่าดงพงไพร จะทำอย่างไร ใช้กรรมฐานอะไรเดินวิปัสสนาอย่างไรในหลักของพระพุทธศาสนา หลวงพ่อก็ได้ศึกษามาทางนี้ เพราะว่าวิชาในโลกมีมากหลากหลาย จนคลนาหาประมาณไม่ได้แต่ขณะวิชาแพทย์อย่างเดียวหลวงพ่อก็เคยยกขึ้นมา หมอตาไม่เก่งหมอหูหมอหูไม่เก่งหมอจมูกหมอจมูกไม่เก่ง หมอผิวหนังหมอกระดูก หมอตับหมอไตหมอลำไส้หมอทางเดินมีเยอะแยะ แต่ละหมอก็บรรยายเกิด หลายอย่างเหมือนกัน อันนี้คือวิชาหมอ วิชากฎหมายก็เหมือนกันกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญากฎหมายไหนต่อกฎหมายไหนอีก เยอะแยะไปหมดกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมาย เรือกฎหมายอากาศ คู่วันนี้ยังมีกฎหมายยานอวกาศอีก <laughs> คุ้มครองโลกอีก มีตั้งเยอะแยะอีกเพราะการอยู่ด้วยกันต้องมีกฎต้องมีระเบียบ อันนี้ก็คือ การศึกษา มีมากหลากหลาย เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่าน อยู่ในสถานะไหน พยายามทำดีในสถานะนั้นๆให้ดีที่สุด อย่างหลวงพ่อเนี่ยอยู่ในสถานะ เป็นหัวหน้าวัด เป็นเจ้าอาวาส เป็นหัวหน้าวัด หลวงพ่อก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดในสถานะที่เป็นหัวหน้าวัด มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องควรจะแบ่งปันอย่างไรที่ได้อติเรกลาภมา จะช่วยเหลือชุมชนสังคมอย่างไร ก็มองดูไม่ใช่ว่าจะเอามาแต่บำรุงพระพุทธศาสนาเท่านั้น พระพุทธศาสนาอยู่ได้ ประเทศชาติอยู่ได้ ประเทศชาติอยู่ได้พระพุทธศาสนาอยู่ได้สถาบันอยู่ได้ เพราะนั้น เราเมื่อเป็นหัวหน้าเราก็ต้องได้คิด จะช่วยเหลือชุมชนและสังคมอย่างไร ในเมื่อศรัทธาญาติโยมพี่น้องลูกหลานเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็ควรแนะนำสั่งสอนเขาอย่างไรให้มีศีลธรรมจริยธรรมอย่างไรในแต่ละกลุ่มแต่ละหมู่แต่ละคณะเนี่ย อันนี้ก็คือผู้เป็นหัวหน้าวัดก็ต้องได้คิด ให้ความ อบอุ่นกับผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามาใกล้ แล้วก็พร้อมกันก็ จะเหลือเผื่อแผ่ สิ่งไหนที่จะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ทุกหมู่ทุกเหล่า อันนี้ก็คือการเป็นอยู่ การวางตัว ในสถานะที่หลวงพ่อเป็นหัวหน้า แต่พวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นผอ.ที่หลวงพ่อนั่งดูอยู่เนี่ยล้วนแล้วจะเป็นผอ.เกือบทั้งนั้นผอ.ใหญ่ก็คือ เขต4ของเราสพท.เขตจังหวัดอุดรเขต4ของเราที่ท่านเป็นหัวหน้าที่มาพามา แต่นอกนั้นลงมาเกิด หลวงพ่อมองดูล้วนแล้วจะเป็นผอ.โรงเรียนต่างๆในเขตปกครองผอ.ใหญ่ตอนนั้นผอ.เล็ก โรงเรียนต่างๆที่เข้ามา หลวงพ่อขอย้ำเตือนอย่างที่หลวงพ่อเหมือนกันหลวงพ่ออยู่ในสถานะที่เป็นหัวหน้าวัด หลวงพ่อก็พยายามทำให้ดีที่สุดในสถานะที่เป็นหัวหน้าวัด แต่หัวหน้าผอ.ทุกระดับ แต่ละโรงเรียนก็หลวงพ่อก็ขอย้ำอีกเหมือนกัน ให้พวกเราท่านทั้งหลายให้ทำดีที่สุด ในสถานะที่เราเป็นผอ.ของโรงเรียนให้รับผิดชอบ ที่มอบหมายให้ แล้วก็ครูในโรงเรียนของพวกเรา มีอากัปกิริยาอย่างไร ดีไม่ดีอย่างไร ในผอ.ก็ต้องเป็นผู้ตรวจตราอย่างวัดหลวงพ่อก็เหมือนกัน พระเดี๋ยวนี้ตั้ง40กว่าองค์หลวงพ่อก็เป็นหัวหน้าหลวงพ่อก็ต้อง สืบสอบ ถามว่าองค์ไหนมีอย่างไรมีทุกข์อย่างไรไม่สบายอย่างไร มีความเดือดร้อนอย่างไรไม่สบายใจอย่างไร หรือมีอะไร อากัปกิริยาที่ไม่ถูกต้องมีไหม หลวงพ่อที่เป็นหัวหน้าหลวงพ่อก็ต้องสอดส่องดูเหมือนกันไม่ได้ปล่อยปละละเลย นี่พวกครูบาอาจารย์ผอ.ก็เช่นเดียวกันหลวงพ่อว่าอยากจะให้พวกเราตรวจตรา ความพร้อมของครูบาอาจารย์ เพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบ เพราะ เงินเดือน หรือรางวัลเงินเดือนที่พวกเราได้ มาจากพี่น้องประชาชนที่เขาเสียภาษี ถ้าว่าครูบาอาจารย์หรือผอ.ทำหน้าที่ อ่อนแอหรือว่าไม่สมกับเงินที่เขาว่าจ้างเขาก็จะตำหนิเราได้ นี้ก็เหมือนกันอย่างวัดหลวงพ่อก็เหมือนกัน ถ้าว่าหลวงพ่อ ย่อหย่อนต่อหลักพระธรรมวินัยหรือพระเณรอยู่ในวัดของหลวงพ่อย่อหย่อนต่อหลักพระธรรมวินัย ไม่มีศีลาจารวัตรทำตนเหมือนกับฆราวาสญาติโยม จะทำอะไรก็ทำจะร้องรำทำเพลงก็ทำ และพี่น้องประชาชนที่เขามาเกี่ยวข้อง โอ้ มาทำบุญอย่างนี้จะได้บุญเลยเนี่ย เสียข้าวเปล่า ถ้ามาทำบุญกับพระที่มองเห็นเห็นเนี่ยไม่มีศีลไม่มีศีลาจารวัตรเลยเนี่ย เขาก็ท้อแท้อ่อนแอ ท้อแท้ใจเพราะเหตุไร เพราะเขามาดูแล้ว พระไม่อยู่ในกรอบหลักพระธรรมวินัย อันนี้พวกเราครูบาอาจารย์ก็ ลักษณะอย่างนั้นหลวงพ่อว่านะ ถ้าว่าพี่น้องประชาชนเขาไปเห็นแล้วก็ครูบาอาจารย์ไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควร ไม่ได้สั่งสอนเท่าที่ควร เขาก็คงจะอ่อนอกอ่อนใจเหมือนกัน เพราะนั้น พวกเราทุกๆท่านสรุปแล้วก็คือให้มองตนเองให้มองเข้ามาหาพวกเราท่านทั้งหลาย สิ่งไหนที่มันไม่ถูกต้อง ก็ไม่ควรจะทำสิ่งนั้นเพราะเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันแล้ว สิ่งไหนที่ถูกต้องรู้แก่ใจว่าอันนี้คือถูกต้องอันนี้คือความเป็นธรรม อันนี้คือกฎระเบียบ ที่พวกเราเป็นครูบาอาจารย์เป็นผอ.แต่พวกเรา นึกมองดูตนเองไว้อยู่เสมอ หลวงพ่อมั่นใจว่าการ พัฒนาในการศึกษาของพวกเราเนี่ยคงจะก้าวกระโดดนะก้าวกระโดดเพราะเหตุไร แต่หลวงพ่อแต่ก่อนก็หลวงพ่อคิดในใจ ทำไมเด็กนักเรียนอยู่ในเมืองเนี่ย เขาทำไมจึงเรียนเก่ง แต่นักเรียนบ้านนอกเนี่ยทำไมจึงสู้เขาไม่ได้เพราะเหตุไร เพราะเป็นอาหารเพราะอาหารหรือเปล่า เพราะว่าการศึกษาของเราของเขาหรือเปล่าเพราะสิ่งแวดล้อมของเขาหรือเปล่าเนี่ย แต่ได้พอมาถึงจุดนี้หลวงพ่อก็คิด ลงมติในใจหลวงพ่อเลยว่า เด็กนักเรียนจะดีขึ้นมาได้เนี่ยต้องอาศัยครู ครูต้องเป็นหลัก ถ้าว่าครูของเรา ใส่ใจในการศึกษา ครูเก่งในภาษาอังกฤษสอนพยายามสอนภาษาอังกฤษให้แก่ลูกหลานเพราะทุกวันนี้พวกเราจะเข้า สู่อะไร ชุมชนของเอเชีย ที่ว่านี่แหละ กลุ่มพวก เอเชียของพวกเราเนี่ย พวกเราเนี่ยยังอ่อนภาษาอังกฤษแต่ก่อนภาษาอังกฤษนี่หลวงพ่อก็ไม่ได้ตำหนิประเทศไทย เพราะเหตุไรเพราะประเทศไทยเป็นเอกราชไม่ขึ้นต่อประเทศไหน อย่างมาเลเขาก็เก่งเพราะเหตุไรเพราะอยู่เขาอังกฤษปกครองเขามา อินโดนีเซียก็ใช่ ประเทศลาว สู้ประเทศลาวไม่ได้ก็ใช่เพราะประเทศลาวอย่างน้อยเขาก็ ฝรั่งเศสมาปกครองเขา อย่างเขมรเนี่ยฝรั่งเศสปกครองเวียดนาม ฝรั่งเศสปกครอง แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นอิสระ พม่าเนี่ยก็อังกฤษปกครองนะ แต่พวกเราจะด้อยภาษากว่าเขา หลวงพ่อก็ยังยกให้เพราะว่าเราเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อประเทศเขาเราเรียนรู้แต่ภาษาของเรา แต่ถึงยังไงมาถึงจุดนี้ เราจะไม่ด้อยอย่างนั้นไม่ได้ต้องพยายามพัฒนาอีกเหมือนกัน อยากจะให้ ไม่ให้ ด้อยกว่าประเทศอื่นเขาจนเกินไป แต่ว่าการที่ด้อยมานั้นเราก็ยอมรับกันว่าเราเป็นเอกราชไม่ขึ้นต่อประเทศอื่น ก็ธรรมดาเราไม่ได้เรียนรู้ภาษาอื่นเราก็เรียนรู้แต่ภาษาไทยเอามาก็มาพูดมาเรียน ธรรมดา แต่บัดนี้มันจะเข้าสู่ อาเซียนแล้ว พวกเราก็จะต้อง ฝึกตัวนี้อีกตัวหนึ่งอีกเหมือนกัน นี่นะถ้าว่าพวกเราใส่ใจ ในการศึกษา ครูบาอาจารย์ทุกระดับใส่ใจในการศึกษาวิทย์คณิตอังกฤษ ที่เป็นวิชาหลักของพวกเราหรือวิชาเสริมอีกอย่างอื่นเข้ามาอีก หลวงพ่อดูแล้วเดี๋ยวนี้ชนบทของพวกเราเนี่ย เผลอๆจะแข่งเข้าไปในเมืองในกรุงอีกต่างหาก ไม่แพ้เขาละถ้าว่าครูบาอาจารย์ใส่ใจนะ แล้วก็ ทุกวันนี้จาน ดาวเทียมก็ออกมาอยู่ในโรงเรียนถ้าเรารู้จักประยุกต์เอามาใช้ ให้เกิดประโยชน์มันก็จะเกิดประโยชน์แต่ถึงยังไงทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีโทษอยู่ในนั้นอีกเหมือนกัน ถ้าว่าพวกเราใช้ไม่เป็น พาเด็กนักเรียนเข้าไปในอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ใช่ว่าของดีอย่างเดียว ของเลวอยู่ในนั้นก็มหาศาลอีกเหมือนกัน ก็ทำให้พวกเรา เสียหายได้ง่ายๆอีกเหมือนกันจุดนี้ก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงของครูบาอาจารย์อีก อันนั้นดีอันนี้ไม่ดีอันนั้นควรอันนี้ไม่ควร ครูบาอาจารย์ต้องใส่ใจต่อ ลูกศิษย์ของตนเอง ถ้าพวกเราใส่ใจอย่างนั้นแล้วหลวงพ่อว่าการศึกษาประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็คงจะ ก้าว ไปได้เรื่อยๆก้าวทันโลกไปได้เรื่อยๆแต่ทุกวันนี้เมืองไทยของเราฟังดูแล้วก็ มันยังเป็นกระจุกกระจุกอยู่ ถ้าเป็นครูบาอาจารย์อยู่ในเมือง ไปสอนในโรงเรียน ก็ขยักวิชาเอาไว้ ไม่ได้สอนวิชาอย่างเต็มที่ ถ้าจะว่าไปอีกแบบหนึ่งตามคำพูดเขาทุกวันนี้เขาว่า ขอรับชั่นเชิงวิชาการฮะ ขอรับชั่นเชิงวิชาการคล้ายๆว่าขอรับชั่นวิชา ไม่สอนให้เต็มที่ ในโรงเรียนแล้วก็ไปสอนที่บ้านตัวเอง สอนอย่างเต็มที่ผลที่สุดคนที่ไปเรียนจากครูบาอาจารย์ ไปสอบก็ได้ แต่สอนในโรงเรียนนั้นสอนขยักวิชาเอาไว้ แต่ทั้งที่กินเงินของรัฐบาลกินเงินภาษีพี่น้องประชาชน สิ่งเหล่านี้ หลวงพ่ออยากจะเตือนชุมชนสังคมของพวกเราเหมือนกัน มีอะไร ควรจะทำให้เป็นศีลเป็นธรรม <coughs> ให้มีจริยธรรมที่ดี มีคุณธรรมในจิตใจ ถ้าว่า มีวิชา แล้วก็ให้มีจรณะด้วย วิชาจรณะสัมปันโนวิชาคือความรู้จรณะคือความประพฤติ ถ้ามีแต่ความรู้อย่างเดียวความประพฤติ ไม่อยู่ในกรอบของศีลธรรม ก็จะทำให้พวกเราทุกๆท่าน ทุกหัวละแห่งเดือดร้อนวุ่นวายเป็นเช่นเดียวกัน ความรู้คู่คุณธรรม อันนี้เป็น สมควรที่พวกเราจะต้องศึกษา เรื่องศีลธรรมเนี่ย ถ้าเรารู้จักวิธีนำมาใช้หลวงพ่อว่าจะเกิดประโยชน์อย่างมากต่อชุมชนของสังคมของพวกเรา แต่ถ้าไม่รู้จักนำมาใช้แล้ว เหมือนกับเรามีเพชรนิลจินดา อยู่ใน หมกอยู่ในโคลนในตม ทั้งที่มันคุณค่ามหาศาล ถ้าเขาหยิบขึ้นมาใช้ตัวเองก็ยังค่อยตื่นพกเพกเวกขึ้นมา แต่ที่แท้มันมีอยู่แล้วแต่เราไม่รู้จักวิธีใช้อย่างพวกเขา พูดขึ้นมาว่า IQ EQ MQ อย่างนี้ IQ ก็คือคนที่มีความรู้ความฉลาดมีความสามารถ เรียนดี IQ EQ เป็นผู้รับผิดชอบ MQ เป็นผู้มีนิสัยดั้งเดิมนิสัยเยือกเย็น อย่างเนี้ย แต่หลักของพระพุทธศาสนาของเรามีก่อนแล้ววิชาคือความรู้จรณะคือความประพฤตินะวิชาจรณะสัมปันโนสุกโตโลกาวิทูนะอยู่ในอิติปิโสในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านสอนไว้แล้ววิชาคือคนที่มีแต่ความรู้อย่างเดียวนำความรู้นั้นมาใช้ โดยที่ไม่มีจรณะคือความประพฤติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกฎหมายถ้ามีแต่ความรู้ อย่างเดียวแต่ไม่มีคุณธรรมไม่มีคุณธรรมในทางด้านจิตใจเอากฎหมาย เอามาใช้ข่มขู่คนอื่นมาเบียดบังคนอื่นมาลังแกคนอื่นเพราะตัวเองรู้นะเพราะเขาไม่รู้กฎหมาย เขาก็เดือดร้อนวุ่นวาย แต่ถ้ามีคุณธรรมในจิตใจถ้าเราเอากฎหมายไปทำให้แก่คนอื่นเขาไม่รู้ แต่ถ้าว่าคนอื่นที่เขามาทำให้กับเราถ้าเราไม่รู้ล่ะ เรามีความรู้สึกอย่างไรเนี่ย แต่นี่มันย้อนไปย้อนมาสรุปแล้วก็คือ ถ้าเราไปทำให้แก่เขา เขาก็เดือดร้อนถ้าเขามาทำให้แก่เราเราก็เดือดร้อนอันนี้คือ คุณธรรมนะคุณธรรมในจิตใจถ้าคนมีคุณธรรมในจิตใจจะไม่ทำให้คนอื่นและ จะไม่ทำให้ตัวเอง จะรู้เขารู้เรานี่แหละ อันนี้แหละคือ คุณธรรม ศีลธรรม ถ้าพวกเรารู้จักวิธีใช้ จะเกิดประโยชน์อย่างมากหลวงพ่อว่านะ อย่างหลวงพ่อเคยแนะนำ เพราะว่าขนาดที่เราจะเข้าไปสอนเนี่ย สอนมัธยมที่เด็กเป็นเด็กโต เราก็สอนในระดับหนึ่งถ้าเป็นเด็กเล็กเราก็สอนในระดับหนึ่ง เอาศีลธรรมเข้าไปสอนอ้าวนักเรียน สมมติว่า นี่นะพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าไม่ให้ฆ่าสัตว์นี่นะ นักเรียนมีความเห็นยังไงทำไมพระพุทธเจ้าถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์เราจะกินอะไร ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนอย่างนี้ท่านมองอย่างไง มองจากพวกเราอย่างไร พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้ฆ่าสัตว์ แต่ถ้าไม่ฆ่าเราจะกินอะไร แต่พระพุทธเจ้าท่านสอนท่านมีความเห็นว่าการฆ่ากันไม่เป็นผลดีไม่ใช่แต่ฆ่าสัตว์อย่างเดียวนะฆ่ามนุษย์ก็คือสัตว์ สัตวะคือสัตว์ทั้งหมด ถ้าเราไปฆ่ามนุษย์ด้วยกัน เราไปฆ่าเขาเขามาฆ่าเราเนี่ยเดือดร้อนนะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่าอย่าฆ่ากันนะ นี่แหละศีลข้อที่หนึ่ง แต่ที่อทินนาทานก็เหมือนกันอย่าไปขโมยคนอื่นเขานะถ้าขโมยของเขามาขโมยของเราเราก็เดือดร้อน อันนี้เราพยายามยัดเยียดธรรมะหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้แก่โรงเรียนวันละข้อ วันละเรื่องอย่างนี้ หลวงพ่อว่าจะเกิดประโยชน์ต่อการสอน ศีลธรรมให้แก่ชุมชน เพราะว่า ทุกวันนี้รู้สึกว่าคนมันก้าวร้าวฟังดูแล้วขาดศีลธรรม ชักจะไม่เคารพวัยวุฒิคุณวุฒิ มันคล้ายๆกับว่าประชาธิปไตยเลยขอบเขตคำว่าประชาธิปไตยคำนี้ต้องรู้จักสูงรู้จักต่ำ รู้จักสิ่งควรไม่ควร จึงจะอยู่ด้วยกันได้ถ้าหากว่า ไม่มี ตีเสมอกันไปหมดนะหลวงพ่อว่า ประเทศชาติบ้านเมืองก็จะหาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้เหมือนกันนะ อย่างทั้งท่านผอ.อย่างนี้ผอ.ใหญ่ผอ.เขตนี่ผอ.น้อยก็ต้องเคารพ ถึงท่านจะตัว น้อยก็ตามอายุน้อยก็ตามแต่ท่านมี ความรู้ท่านมีตำแหน่ง ในหลักของพระพุทธศาสนาท่านสอนว่าถึงจะตัวเล็กก็ตามแต่เป็นผู้มีปัญญา เหมือนกับ ท่านเปรียบเทียบว่า จะเป็นช้าง จะเป็นสัตว์ระดับไหนก็ตามนกประเภทไหนก็ตาม แต่ก็กลัวราชสีห์ ราชสีห์เนี่ย เป็นพญาสัตว์ทั้งหลาย อันนี้ก็เหมือนกัน มวลมนุษยชาติทั้งหลาย กลัว ผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญานั่นแหละ จะเป็นผู้เลิศประเสริฐกว่า ผู้ที่ด้อยปัญญา ผู้ที่ไม่มีปัญญา เหมือนกับสัตว์ทั้งหลายกลัวราชสีห์ แต่คนทั้งหลายกลัวผู้มีปัญญา นี่แหละหลักของพุทธศาสนาท่านว่าใช้ปัญญาปัญญาคือความรอบคอบปัญญาไม่เอาเปรียบคนอื่นปัญญามีแต่เฉลือเผื่อแผ่ปัญญามีแต่แนะนำสั่งสอน ให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุขนะ แต่ว่าเขาจะมาเบียดเบียนเราเราก็ต้องมาใช้ปัญญาว่าจะแก้ไขวิธีการอย่างนี้อย่างไร ที่เมื่อเขาตกทุกข์ได้ยากเราจะแก้ไขยังไงให้มันเจริญรุ่งเรืองไปได้ สรุปแล้วก็คือใช้ปัญญาทั้งหมดสรุปแล้วปัญญาตัวนี้ ปัญญาสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นนะถ้าคิดจะเบียดเบียนผู้อื่นนะเป็นปัญญามิจฉาทิฏฐินะใช้ไม่ได้ โอ้วันนี้ได้พูดให้แก่ผอ.ครูบาอาจารย์ได้ ฟัง พอหลวงพ่อเป็นพระป่าพระดงนะที่พูดไปนี่ก็ อาจจะเข้าป่าเข้าดงไปบ้างแต่ถึงยังไงก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลาย หยิบประเด็นที่เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนต่อ พวกเราท่านทั้งหลาย บางทีก็ออก แฉลบออกนอกทางบ้างบางทีก็นำธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ออกมาเปรียบเทียบ เทียบเคียงกันไปโลกกับธรรมธรรมกับโลกนะ ก็คิดว่าจะเกิดประโยชน์ต่อผู้ได้ยินได้ฟังต่อนนี้ไป คณะสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร